ไขปริศนาพญานาค พิษพญานาคนั้นร้ายกาจอย่างไร ในคัมภีร์ ปรมัตถะ โชติกะ พรหมมหาอภิธรรม มัทธสังหติกา บริเฉทที่ 5 จัดหมู่ของนาคตามชนิดของพิษไว้4จำพวกดังนี้ 1. ปูติมุขะ พระยานาคนี้กัดผู้ใดแล้ว รอยแผลจะเปื่อยเน่า น้ำเหลืองไหลไม่หยุด และจะตายอย่างรวดเร็ว 2. กฏฐามุขะ พญานาคนี้กัดผู้ใดแล้ว ร่างกายจะแข็งทื่อไปทั้งตัว แขนขางอไม่ได้ เจ็บปวดแสนสาหัส และตายในที่สุด 3. อักขิมุขะ พระยานาคนี้กัดผู้ใดแล้ว จะเกิดอาการเร่าร้อนไปทั้งตัว ดูดไฟเผา แผล จะมีลักษณะคล้ายถูกไฟไหม้ 4. สัทธมุขะ พระยานาคนี้กัดผู้ใดแล้ว จะตายทันที เหมือนถูกฟ้าผ่า สันนิษฐานว่า นาคพ่นเป็นพิษ เหมือนมังกรพ่นไฟ อีกทั้ง พระยานาคทั้ง4ประเภท ยังสามารถทำอันตรายได้ถึง4วิธีคือ 1. ทัตถะวิสาพญานาค เมื่อขบกัดแล้ว จะเกิดพิษซ่านไปทั่วร่างกาย 2. ทิฏฐวิสะพญานาค ใช้วิธีการมองแล้วพ่นพิษออกทางตา 3. พุทธวิสะพญานาค ใช้ลมหายใจ พ่นเป็นพิษแผ่ซ่าน 4. วาตาวิสะพญานาค มีพิษที่กาย แผ่พิษออกจากตัว พญานาคจะใช้พิษต่อเมื่อเพื่อป้องกันตัวการต่อสู้ หรือทำร้ายผู้ที่มาทำให้โกรธ เพราะพญานาคนั้นโกรธง่าย เมื่อโกรธก็จะไม่มีสติยั้งคิด และใช้พิษเขาทำร้าย แต่มีพญานาคบางตนสามารถยับยั้งความโกรธได้เหมือนกัน อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของช่องเรา และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ